สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว อดีตกกต.ชี้ ขันลุงป้อม นับเป็นค่าใช้จ่ายเลือกตั้งครั้งหน้า แจ้งเท็จถึงขั้นยุบพรรค เสี่ยหนูบอกแจกได้ไม่ผิด ขันอาจไม่ขัน สมชัยชี้ ขันลุงป้อม นับเป็นค่าใช้จ่ายเลือกตั้งครั้งหน้า แจ้งเท็จถึงขั้นยุบพรรคนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊ก สมชัยศรีสุทธิยากร ระบุว่า ขันของพลเอกประวิตรอาจไม่ขัน ข่าวการแจกขันมีตราพรรคพลังประชารัฐ และชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ให้สสเขตไปแจกประชาชน ช่วงสงกรานต์อาจไม่ขันจำนวนที่แจกไม่ชัดเจนว่าเท่าไหร่ สื่อบางรายรายงานว่า สองแสน ใบ บางสื่อให้ว่าสสแต่ละคนไปแจกคนละ ห้าพัน ใบ หากเป็นกรณีหลัง สสพลังประชารัฐมี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน คูณ ห้าพัน ใบ เท่ากับ หกแสนหนึ่งหมื่น ใบ หากตีราคาเบื้องต้น ใบละ สิบ บาท เป็นเงิน หกล้านหนึ่งแสน บาท แต่หากราคา ยี่สิบ บาท ก็เป็นเงินถึง สิบสองล้านสองแสน บาทพรป.การเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบห้า ระบุว่าแม้พ้นช่วงเลือกตั้งแล้ว แต่ถ้าพรรคผู้ดำรงตำแหน่งในพรรค สมาชิกพรรค หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้ใด ให้เงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่บุคคล คณะบุคคล นิติบุคคล ให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยกกต.ต้องสั่งให้เลขาธิการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไป โดยต้องแจ้งกลับไปยังพรรคหรือบุคคลดังกล่าวทราบ หากกกต.ไม่สั่งถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เลขากกต.ไม่แจ้งพรรคถือว่าเลขาละเว้นปฏิบัติหน้าที่ พรรคการเมืองแจ้งค่าใช้จ่ายเป็นเท็จ ยุบพรรค ขันจึงไม่ขัน ด้วยประการฉะนี้สมชัย คนมีอารมณ์ขัน หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านเสี่ยหนูบอก พลังประชารัฐแจกขันสกรีนชื่อบิ๊กป้อม ไม่แปลก ทำได้ไม่ผิด แจง ห้ามแจกช่วงเลือกตั้ง ที่พรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐ แจกขันที่มีการสกรีนชื่อ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่าพรรคภูมิใจไทยแจกขันมาตั้งนานแล้ว เป็นสิบปีแล้ว ทั้งขัน ทั้งปฏิทิน เมื่อถามถึงนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ก็แจกขันเหมือนกัน ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่กลับถูกห้ามแจกนายอนุทินกล่าวว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเลือกตั้ง มันไม่เหมือนกัน แต่ช่วงนี้แจกได้ เพราะไม่มีการเลือกตั้ง การแจกขันก็เพื่อให้นำไปตักน้ำ รดน้ำ ถือเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเป็นช่วงเลือกตั้ง ทำไม่ได้ แต่ถ้าแจกตอนนี้ถือเป็นเรื่องปกติ สมมุติช่วงนี้ผมไปไหน ก็อาจจะพกแอลกอฮอล์ใส่ชื่อผม ไปให้กับหัวคะแนน หรือคนที่เลือกตั้งพรรคภูมิใจไทย มันก็ถือเป็นสิทธิของผมอยู่แล้ว นายอนุทินกล่าว เมื่อถามว่าแต่สงกรานต์ช่วงนี้เล่นน้ำไม่ได้ เพราะมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วจะเอาขันไปทำอะไร นายอนุทินกล่าวว่าก็ต้องอาบน้ำเมื่อเล่นน้ำไม่ได้ รวมถึงยังใช้ตักน้ำล้างหน้าบ้วนปากได้ อย่างไรก็ตาม การแจกขันเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐ ส่วนที่มีการใส่ชื่อพรรคหรือชื่อบุคคลเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไร อย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยเอง ก็มีเสื้อที่มีชื่อพรรคเหมือนกัน และมีชื่อตนเต็มไปหมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ